พาไปดูร้านที่คนยอมจ่ายเงินหลักพันมาดูพนักงานเล่นตุ๊กตาอย่าง Jellycat Diner ถ้าพูดถึงแบรนด์ Jellycat เนี่ยหลายคนน่าจะคุ้นหูกันดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ตุ๊กตาที่โด่งดังมากๆนะครับเขามีตุ๊กตาตัวเด่นเลยก็คือไอ้ตุ๊กตากระต่ายของเขานี่แหละ ซึ่งนอกจากตุ๊กตากระต่ายสุดฮิตแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนแหละว่าเขามีตุ๊กตาสัตว์โลกมากมายเลยรวมถึงสัตว์มหัศจรรย์อย่างมังกรยูนิคอร์นขวัญใจเด็กๆทั้งนั้นครับและรวมถึงผู้ใหญ่มากมายก็อยากจะมีไว้ในครอบครองด้วย ซึ่ง Jellycat เนี่ยเขามีต้นกำเนิดมาจาก 2 พี่น้องโทมัสและวิลเลียมกาทาเคอร์นะครับ เปิดร้านครั้งแรกในลอนดอนปี 1999 ก่อนที่จะขยายตลาดสู่อเมริกาและแคนาดาในเวลาต่อมา ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ได้รับความนิยมสูงมากมาเป็นเวลา 25 ปีแล้วครับ แต่เมื่อเร็วๆนี้ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่พาแบรนด์ Jellycat ไปสู่อีกระดับของการขายตุ๊กตาครับ เดือนกันยายนปี 2023 นะครับ ทางแบรนด์ได้เปิดตัว Jellycat Diner ที่ FAO Schwarz ร้านขายของเล่นแบรนด์ดังขนาดใหญ่ในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งความโดดเด่นของ Jellycat Diner เนี่ยคือธีมร้านอาหารครับและการนำเสนอการขายผ่านจินตนาการสุดล้ำ มีการตกแต่งให้เหมือนร้านอาหารย้อนยุคสีฟ้าดูสดใสนะครับ และบนชั้นวางเนี่ยก็เต็มไปด้วยตุ๊กตารูปอาหารหลากหลายชนิดเลยครับ ทางร้านยังมี gift set สุดพิเศษนะครับในราคา 45 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,600 บาท คุณลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับทั้งตุ๊กตาที่ห่อมาในกระดาษเหมือนกับอาหารจริง ๆ เลย พร้อมกับแปะสติกเกอร์ชื่อของคุณลงไปด้วย ชุดสติกเกอร์สุดน่ารักถุงของขวัญสุด cute แล้วก็เข็มกลัดรูปอาหารด้วยครับ แต่ทีเด็ดของร้านเนี่ยมันอยู่ที่การขายของเขานี่แหละครับ เพราะว่าเมื่อคุณซื้อตุ๊กตาอาหารนะครับ พนักงานเขาจะเอาตุ๊กตาเหล่านั้นเนี่ยไปเล่นเหมือนกับกำลังทำอาหารจริง ๆ ครับ แบบว่าเอาไปทอดเอาไปจี่กับกระทะ ก่อนที่จะเอามาห่อให้คุณเหมือนกับไปซื้ออาหารที่ร้านจริง ๆ เลยครับ ซึ่งลูกค้าหลายคนเนี่ยก็ชอบกันมากๆเลย หลายคนนะครับยอมจ่ายเพื่อที่จะได้ดูพนักงานเล่นกับตุ๊กตาของพวกเขาแบบนี้เลยครับ และไม่ใช่แค่ที่ Jellycat Diner เท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากแบรนด์ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวร้านในธีมแบบนี้เนี่ยอีกหลายประเทศเลยครับ ก่อนหน้านี้ครับเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมทางแบรนด์เนี่ยก็ได้เปิดร้าน Jellycat Patisserie ที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเขานำเสนอมาในธีมของร้านเบเกอรี่พร้อมกับตุ๊กตาขนมหวานหลากหลายชนิด ซึ่งพนักงานเองเนี่ยเขาก็จะเล่นทำขนมตุ๊กตาเหล่านั้นให้ดูกันแบบสดๆเลยครับ และล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมเนี่ยทางแบรนด์เขาก็ได้เปิดตัวร้าน Jellycat Fish and Chips ที่ลอนดอน ซึ่งก็มีชุดตุ๊กตาปลากับมันฝรั่งทอดชุดใหญ่นะครับที่พนักงานเนี่ยเขาจะมาทอดให้ดูก่อนจะห่อให้เรานะครับในราคา 6,000 บาทเลยครับ แต่ว่าก็มีคนยอมจ่ายจริง ๆ นะ นอกจากในธีมของร้านอาหารแล้วนะครับ ทางแบรนด์ก็ยังได้เปิดตัว Jellycat X Beach ที่ปักกิ่งประเทศจีน ขายตุ๊กตาสุดน่ารักในธีมของพืชไม้นานาพันธุ์นะครับ พนักงานเขาก็จะเอาตุ๊กตามารดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินก่อนที่จะใส่กระถางให้กับลูกค้าแต่ละคนครับ เรียกได้ว่าเป็นวิธีการนำเสนอสินค้าที่สร้างสรรค์สุดๆเลยครับ ในเมื่อขายตุ๊กตาใช่ไหมก็เล่นตุ๊กตาให้ดูซะเลยครับ ลูกค้านะครับต่างก็พากันแชร์ผ่าน TikTok มากมายเลยครับ และนอกจากนี้ก็ยังทำให้พนักงาน happy แบบสุดๆ หลายคนเนี่ยก็ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ว่านี่มันงานในฝันชัดๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าถ้า Jellycat มาเปิดสาขาที่เมืองไทย ควรจะเป็นธีมร้านอะไรดีแล้วขายตุ๊กตาแบบไหน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และนี่คือ Market Market รายการที่จะพาคุณไปพบกับการตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผมทักษ์ ทัพสุริ <laughs>